เกมนี้ผมได้นิมนต์หลวงพี่ทองมาอีกแล้วครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทีมมาดูซิว่าแซมบอสูสาธุ
ล้างเข่าล้างเข่าล้างเข่าตรงบ้าน บักล้างเจ็บนัก บักล้างดาว
Need equipment.
60 60 60 60ฝั่งบ้านเหลืองๆนี่เดี๋ยวบ่มีก่อวะ
พบศัตรูแล้ว
ดันแม่งสูป่ะ ดูมิ
ทำไมไม่มีอีกหนึ่ง
ดาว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 
บ่
กุ๊กไม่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 
ไผ่ดาว
ก็ไม่ดาวก็ไม่ดาวก็ไม่ดาว
เฮ้ยโคโดโคโด
นี่ตัวนี้
ดาวอีกดาวอีก
ก็โมดาว
Double kill.
ออกมา
ใจเย็นเนาะอู้ซุ่มนี่เล่นขอบวงหลายวะ
ไอ้บ่อก็มียาก็มียา10 กล่องไอ้บ่อ6 ก้อน
อ๋อจีบไอ้ตีลาตัวยุปอไหนตัวยุปอไหนน้องปูเป้อยู่ปอไหนหรอโอ้โหจะจีบพี่เพิ่นวะ
เออคิดว่าจะว่าจิตต้องพีตกใจหมดเลย
พี่ อ๋อจีบไอ้จีบไอ้ <laughs> โอ้ยหลวงพี่มันทำสั้นไม่ถ่ายแล้วนั่นน่ะ โอ้เจ้าก็ได้ หลวงพี่บอกทำสั้นได้ไหมนะ
ผู้ใด บ่มีไอ้บ่อบอกเด้อ อยู่ไอ้บ่อยู่ไอ้บ่ อุ้ย แม่เอ้ยแต่ไอ้บ่ยังบ่ทันวะ
เฮ้ยดาวดาวดาวหัวแม่พ่อดาว ชุบมาได้วะเฮ้ย
โอ้ยบ่ดาว
เป็นตีนึงป่ะนะไอ้ว่าหลวงพี่แป๊บนึงนะหลวงพี่แข็งใจไว้ผมก็แล้วสิไปเอาเจ้า
โอเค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 เอาได้ก็เอาบ่ได้ก็ได้
สวยโอ้ได้ใจเย็นเขาวงก็ได้ฮะมันสามตัวสูงอยู่บงหัวแม่เป้าอ่ะ พันยาขึ้นมาหลวงพี่คอยไปก่อนนะ
ขวาก็มีนะขวาก็มี
หลวงพี่อ้อมเขาหลังอยู่หลวงพี่เป็นญาติร้ายวะ
ไปรถไปรถ ไปรถไปรถกับพันยาก่อน
จะจ่อไปก็ได้สูสามสี่ตัวเลยนะ
ชุดนอกบอกก็มีไหน
หลวงพี่แตกก็เจ้านะ อัดยาไปเท่าละสามสี่กองไปได้อัดไปอัดไอ สูเขาต้องอ้อมขวาแม่เขาต้องอ้อมขวาเขาโอ้ยตู้ชุบตู้ชุบข้างหน้าเขาเนี่ย
โอ้สูงสาบ หมวก สาบหายเลยว่ามันอยู่
ดาวนึงตู้ชุบดาวนึง ชุบกันได้วะเฮ้ย ตู้ชุบไปแหละตู้ชุบไปแหละไอ้กดดันมันอยู่กดดันมันอยู่ กดทั้งดันอยู่หลังตู้ชุบ
หลังขับรถมาเฉย หลังขับรถเข้าไป
บักหลังบ่เห็นว่ะเดี๋ยวมันกระสุน เดี๋ยว บักหลังอยู่ตู้ชุบนะหลวงพี่หลวงพี่เห็นนะเจ้ามีบักไฟแสนปะ อ๋อมันอยู่นี่
เอาไปแทนนะ โอ้โห
ฉันต้องการกล่องยา
Triple kill.
เตะตายแล้ว
ใช่
โอ้มี200ยังบักโซบักนี่ก็ได้
นี่ นี่
โอ้ก็เอาเรื่องให้เจ้าดีเดี๋ยวบันนึงเขาจะเอาตู้
แม่น
เดี๋ยวก่อนพันตัวผม
ตัวอะไร ตัว
เออโคตรแม่มันยิงกูแล้วมันอยู่นานนานนั่นน่ะ
ตัวเจ็บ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 
อนุเมกอนุเมก ไปขี่รถไฟมาแล้วกูจะตำแม่งมึงครับมึงตำแม่งโค้งเขาบอกมึงเนี่ยมึงตายเพราะอะไรอ่ะมึงตายไหมแหล่แหล่มึงตายไหมแหล่อีแหล่อีดากแหล่อีห่อนี่
Quadra kill.
นี่คือดีนะนี่คือดี
บ้า เอาตัวดีได้ไปแล้วสัตว์นะ ไม่ได้จอดท่าจอดท่า ไปเอาสัวโอ้โห โอ้ยน้ำมูเขามีตัวสูงห้อยตีนคือแล้วบาวเต้เซหาดากครับผมจังหวะนี้
Dominating.
คือหนามันลอยบ่ตรงนี้ คือหยังไง ตรงลอยบ่
บ่ร้อยบ่ร้อยบ่ร้อย
โอเคโอเค
หนาเขานี่ 300 300เห็นนะ
อู้หลายหลาย
พบศัตรูแล้ว
ก็กับบ่มีหมอบ่มีแล้วตอนนี้มัน
โคตรแม่งพูดได้ยังไงวะ
กระสุนหมดเลย
ความมือบ่
ชุบได้อยู่เด้ชุบได้อยู่เด้ หลวงพี่ปะ หลวงพี่ทอง น้องหลวงพี่สี
กระดังไปกระดังไปกระดังไป
สวยหลวงพี่ทอง โอ้อยู่เทิงบ้านนี่บดหัวบักไหนยิงวะหลวงพี่เข่าหัวผมปักเลยไหม ยังเป็นแต่ญาติหลายหลวงพี่
ขวามือขวามือเต็มเลย
ผมมัน ยากองสุดท้ายนะหลวงพี่ หลวงพี่จะมียาบ่นั่งลงนั่งลงหลวงพี่นั่งนั่งนั่ง
อย่าเขาจุดถ่ายกัน
บ่
เขาจุดถ่ายกัน ก็มีหมอก็มีตอนนี้มีแต่ยา
มีไอ้วะบ่ผมมี8นะ
มีหกหน่วย
บ่รู้เฮ้ยมัน
นี่ โอ้
มาไต่สะพานหลวงพี่มา
ในบ้านนะบ้านนั้นหลาย
พบศัตรูแล้ว
แมน
เอ้ยขอบรอดว่ะ
หลวงพี่เลือดไหลเลือดไหลครับไหลเนี่ยไหลพวดไหลพวด
มันได้มากกว่านะมันได้มากกว่านะมันได้มากกว่านะเดินมันโดดเดินมันโดด
Unstoppable.
เอาลูกนี้ไปวะ
สวย เอามาแสนน้ำมันนี่
ไม่ใช่ ตีนขึ้นนะตีนขึ้น
หลวงพี่ผมมียากองนึงเอาหลวงพี่ผมได้นะศพบางนั้นมาเอาก่อน หลวงพี่อ่ะยาเอาแตกซับเอาอย่าไป
โอ้ย
อยู่ตัวหนาวนี่หลวงพี่ยาได้เห็นว่าเตะตีนน่ะ
ยาบ่มีวะ
ของอยู่นี่
นี่น้องพี่
ตัวนี้ก็ไปดาว
เอาไหม มันอยู่เทิงหัวตัวนึงเนี่ย เอาอีฮานี่ว่าหรอว่าจะจื้อว่ะ
Rampage.
อย่าเบิดอย่าเบิด
มีอยู่มีอยู่
เฮ้ยดูเมกสวยสวยสวย สวยดูเมกดูโปรตึงไว้ตึงไว้แปดตัวอยู่ฟังหุ่นหลายอ่ะ
ยังของเขาเนี่ย
หนาเขานี่หนาเขานี่อีฮาน่ะเห็นนะ นี่อยู่หนาเขานี่ดูเมกใกล้ๆเลยเนี่ย หลวงพี่เหลือเจ้าผู้เดียวแล้วหลวงพี่ไหวหรือเปล่าจังหวะนี้ดูเมกทั่วไอ้ดูเมกมา
Killing spree.
ดูเมกนี่จะชุบเจ้าของเอาหลวงพี่ก็ได้เอาหลวงพี่ก็ได้ นะ นะชุบต่อกันเนาะสวย
ตัวเดียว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 
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว หลวงพี่จีบอกว่าจะดึงหัวโซ่ใช่ไหม
ง่ายน้ำ
ว้าวนี่มันบารมีหลวงพี่ทองจริงนี่ว่ะเฮ้ยเนาะ โอ้จะเป็นทุกข์จะเป็นอย่างเมื่อกี้น้องกระไดเสียมเสือยเนาะเมื่อกี้โอ้ยเนาะ